ต่อสู้กันมาในการทำงาน ผมรู้ทุกคนเหนื่อย หลายคนเดินทางมาไกล แต่สิ่งที่สำคัญคือ ถ้าวันนี้เราเดินทางมาไกลแล้วพบกับความสำเร็จ พี่คำสาวเดินทางมา1,000 กว่าโลเพื่อจะเอาความสำเร็จ พี่คำสาวยืนขึ้นไหมครับ น้องนี่คือผู้สาวนะ เรื่องดีไหมเนี่ย แต่วันนี้เราเห็นว่าพี่คำสาวสู้ไหม ออกหน้าเวทีตลอดใช่ไม่ใช่ ถึงบางครั้งคำพูดที่เราพูดพี่คำสาวอาจจะไม่เข้าใจแต่วันนี้หัวใจผู้หญิงคนนี้สู้มากเลยตบมือได้กันให้กับ นี่แหละคือหัวใจของเป็นผู้เสียสละที่จะเป็นต้นแบบและความสำเร็จ ถ้าวันนี้ใจไม่มาคิดดู1,000 กว่ากิโลที่เขาเดินทางมาเนี่ยมาไหม ไม่มาแต่เพราะใจ ใจที่อยากประสบความสำเร็จใจที่อยากโหยหาแห่งความสำเร็จนะครับเหมือนกันครับวันนี้ผมบอกได้เลยว่า World Star เนี้ย วันเมื่อก่อนเราทำงานเราอาจจะทำงานกับทีมงานแต่วันนี้พอวันหนึ่งผมมาเป็นผู้ประกอบการมาเป็นประธานบริษัทเชื่อไหมว่าคนที่เป็น buddy ผม เมื่อก่อนผมมี buddy ในการคุย แต่วันนี้ผู้ชายคนนี้คือ buddy ผม
ผมชยพล วิจารณ์สวัสดีครับ ขอบคุณท่านประธานและก็ผู้นำทุกท่านนะครับที่ให้เวลาผมได้พูด หนึ่งสิ่งที่ผมเขียนลงไปในกระดานคือมีแต่ข้อความให้กำลังใจผู้นำนะครับ คือผมรู้ครับว่าผู้นำทุกคนเดินทางมาไกลใช่ไหมครับ ผมรู้ถึงความยากลำบากในการทำธุรกิจแล้วก็กว่าจะหาลูกค้าได้แต่ละคนมันไม่ง่าย ผม ดูอย่างนี้ผมก็เหมือนเป็นลูกประธานที่แบบว่า ชิวๆสบายๆแต่ผมเป็นคนที่มองทุกคน ผมขอพูดในสิทธิฐานะลูกชายของทุกๆคนนะครับเพราะว่าผมมองทุกคนเป็นครอบครัวของทุกคนเลย ทุกคนที่เข้ามาในตัวสตาร์ผมมองเป็นครอบครัวหมด ผมไม่ถือติดตัวว่าผมเป็นลูกประธานผมมองว่าผมเป็นลูกทุกคน ผมให้ทุกคนเท่าเทียมไปหมดเพราะว่าทุกคนคือ ครอบครัวสตาร์ ขอบคุณ การตบมือครับลดความประมาทผมได้เยอะเลย ก็ ผมอยากให้ทุกคนต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆครับคือบางคน กดดันแล้วก็มีท้อมีอะไรบ้างใช่ไหมครับผมแค่อยากจะบอกทุกคนว่า ในฐานะที่ผมเป็นลูกชายได้เห็นการเติบโตของคุณพ่อมาเรื่อยๆผมเห็นทั้งล้มลุกคลุกคลานมาเห็นมาหมดครับทุกคนเกิดมาบนโลกไม่มีใคร แบบ เติบโตโดยที่ไม่ล้มใช่ไหมฮะ ทุกคนล้มหมดคนที่ไม่ล้มคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ผมมองอย่างนั้นนะฮะ ผมก็ขอเป็นกำลังใจในฐานะลูกของทุกๆท่านนะครับ ถึงทุกท่านจะไม่มีทางออกหรือว่าไม่มีใครคอยให้กำลังใจผมก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นที่อยู่ในหัวใจทุกๆคนนะครับ อยากให้ทุกท่าน นึกถึงผมคนหนึ่งแล้วกันครับว่ายังมีผมอยู่ข้างๆผมไม่ได้ปล่อยทุกท่านไปไหน ประธานเปิดบริษัทมา ผมอยู่ในบริษัทผม ขออยู่ข้างทุกๆท่าน อย่างที่ประธานตั้งเป้าไว้ ผมจะไม่ทิ้งพวกท่านไปไหน เราจะจับมือไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ ทุกท่านมีลูกอยู่ใช่ไหมครับทุกท่าน ผมก็เป็นกำลังใจให้เหมือนที่ลูกทุกท่านถึงไม่ได้แสดงออกแต่ผมเชื่อครับว่าทุกท่านรอ ความสำเร็จของทุกคนที่พยายามทำอยู่เต็มที่ ไม่มีลูกคนไหนที่จะบ่นหรอกครับว่าแบบว่าทำเพื่อเรา ออกไปมาไกลจากบ้าน ทุกๆคนก็รอทุกคนกลับมาใช่ไหมครับ ทุกคนก็อยากกลับมาด้วยความสำเร็จ อยากมาด้วยกำลัง ไม่มีใครอยากกลับไปกับคำว่าแบบว่า ล้มเหลว ทุกคนอยากให้ลูกได้สบาย